ครับก็หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test บน stand นะครับ ตอนนี้ผมจะบิดไม่แรงนะครับ กลัวนะครับ กลัวตก stand เดี๋ยวไปดูกันเลย อันนี้ผมจะใส่เกียร์2ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะจับกล้องอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ประมาณนี้นะครับ เสียว เสียวตก stand นะครับ โอเค เป็นอะไรที่กลัวมากนะ test บน stand นะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับใครนะที่กำลังมองหาชุด ควิกชิพเตอร์ นะครับ CBR 650R ก็สามารถทักเข้ามา สอบถามได้นะครับผมตัวนี้ประมาณนี้ครับ